สวัสดีครับผมผมคุยนะครับประจำทางช่อง YouTube คุยเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับทางชั้นเรียนวันนี้มาช้านิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ อ่าพอดีว่าคุยกับศูนย์ True call center ของ True เพราะว่าผมกดย้ายค่ายแล้วย้ายไม่ได้ เนื่องจากว่าผม เขาบอกว่าผมไปลงทะเบียนแล้วมันไม่สมบูรณ์ นี่ไปลงศูนย์ใหญ่นะไม่สมบูรณ์เพราะเรากดย้ายค่ายแล้วมันจะไม่สมบูรณ์ อ่ะผมไม่รู้นะอันนี้ก็ให้ เดี๋ยวตอนสายๆนะครับสักเที่ยงเที่ยงสักตอนพักเดี๋ยวผมไปทำใหม่ <laughs> หลายๆท่านที่อยู่ในวงการเบอร์ก็น่าจะมีปัญหาเหมือนกันนะแต่ผมก็ อ่ะไม่เป็นไรเขาให้ทำยังไงก็ทำอย่างนั้นนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกท่านอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องกันนะครับอารัมภบทคนละเรื่องเลยกันที่จะพูดนะครับอ่ะ กลุ่มเลขวันนี้เป็นหนึ่งแปดสี่ สี่แปดหนึ่งนะครับ อืมน่าจะขอมาติดติดกันแหละเพราะว่าเห็นว่ามีสี่แปดเยอะนะในช่วงนี้นะครับขอมาติดติดกันว่ามองว่ามันต่างกันยังไงอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาชี้แจงแถลงไขให้ฟังนะครับหนึ่งแปดสี่ สี่แปดหนึ่งผมตั้งชื่อว่าเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจนั่นเป็นเรื่องเด่นที่สุดเด่นที่สุดของเลขกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นก็คือเด่นของเรื่องของการตัดสินใจ เขามักจะคิดและตัดสินใจอะไรได้เร็วเสมอแล้วก็เด็ดขาดด้วยเด็ดขาดด้วยถ้าเป็น สี่แปดหนึ่งจะดูเด็ดขาดกว่าหนึ่งแปดสี่นิดนึงหนึ่งแปดสี่เนี่ยเขาคิดเยอะ เขาคิดไวก็จริงแต่ว่าความคิดมันดูมันดูโฟลว์โฟลว์หน่อยมันจะแบบจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ตามใครนะ นะครับส่วนความที่เป็นความเด็ดขาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสี่แปดหนึ่งจะมากกว่าหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดสี่เนี่ยอาจจะไม่เด็ดขาดแต่ว่าหัวเร็วกว่าคิดเร็วกว่านะครับแล้วก็ มันอาจจะแบบ มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเด็ดขาดมากแต่ว่าสิ่งที่เขาพอเขาคิดเยอะๆแล้วเขาจับทางได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำหรือว่านำเสนอแนวคิดนั้นได้อย่างชัดเจน ฮะ เพราะฉะนั้นคนเลขนี้จึงเด่นเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็การคิดที่ดูแบบ ไหวพริบดีมากนะครับลื่นไหลมาก นะครับถ้าคุณเจอคนประเภทนี้นะที่อยู่แถวๆท้ายๆนะครับให้ให้ระวังไว้ก่อนเลยไอ้นี่หัวเร็ว <laughs> นะครับหัวเร็วมากแล้วก็หัวไวมากลูกเล่นเยอะ คือรู้ว่าจะต้องพลิกแพลงสถานการณ์ยังไงอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้คือแนวความคิดนะครับถ้าถามว่าถ้าไปในทางดีก็คือเขามีความสามารถ สูงฮะในเรื่องของสติปัญญาแต่ถ้า ไปไปในทางไม่ดีคือเขาหัวหมออ่ะ <laughs> สลับกันนะครับ เอาง่ายๆคือมันก็เก่งอ่ะมันก็เก่งในแนวทางนะครับในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของแนวคิดเรื่องของไอเดียอะไรพวกนี้มีแนวคิดหลากหลายแล้วก็มีความเด็ดขาดในตัวเองสูงนะครับ อย่างที่สองนะครับ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการกระทำ เอ่อวิธีการทำงานของเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำอะไรคล่องตัวรวดเร็ว ฉับไวชัดเจนแล้วก็ทำได้หลายๆอย่างพร้อมกันเก่งไหม ผมว่าโคตรเก่งเลยนะ <laughs> นะครับคนเล่นนี่ทำอะไรได้โคตรเก่งเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่ อ่าอย่างที่ผมบอกไปบางทีเขาก็ทำอะไรเยอะแยะมากมายจนบางครั้งก็ ก็แบบเหนื่อยตัวเองอ่ะข้อด้อยคือมันทำให้ตัวเองเหนื่อยมากที่ต้องทำอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับต้องแอคทีฟตลอดเวลา สั่งถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยู่เฉยๆแล้วมันมาใช้เลขเนี้ย บางทีก็ดูขัดๆนะเพราะว่า บางคนน่ะผมจะบอกว่าบางคนมองว่า ใจไม่ได้ไม่ได้อยากเปลี่ยนหรอกแต่คือ มันจะมีการแบบคนอื่นมาให้เปลี่ยนอะไรเนี่ยหรือว่ามีจังหวะดวง <coughs> ดวงมันเปลี่ยน เลยนะมาใช้เลขกลุ่มนี้แล้วแถมมีเลขกลุ่มนี้อยู่บนกลางเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เขาจะแบบว่ามีอะไรให้ทำเยอะขึ้นมากขึ้นบางทีมีมีสองแนวมันมีสองแนวนะคือมันอาจจะดีขึ้นสำหรับคนที่เข้าใจแต่มันอาจจะกลายเป็นแบบว่า มันต้องรีบทำจนเกินไปต้องทำอะไรเยอะๆบางทีมันก็แบบดูเหนื่อยดู ดูเขาเรียกว่าอะไรลนลานนะครับลนลานมากเกินไปเพราะนั้นก็ก็เป็นดาบสองคมแต่ถามว่าถ้าอยู่ในแนวทางดีๆนะคนกลุ่มนี้คล่องเร็วทำได้หลายอย่างทำได้ทั้งงานตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการติดต่อประชาสัมพันธ์ การพูดคุยหรือแม้กระทั่งวิธีการทำงานที่ค่อนข้างจะคล่องตัวและรวดเร็วนะครับคือสี่แปดผมยัง ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เรื่องของเรื่องของการทำงานนะเพราะว่ามันอาจจะเหมือนกับแบบแค่พูดแค่ทำไปเรื่อยๆแต่พอมันมีหนึ่งเข้ามาปุ๊บคือมันมีความชัดเจน ด้วยในตรงนั้นนะมันก็เลยกลายแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มั่วซะทีเดียวนะ มันก็มีแนวทางที่จะต้อง ที่ไปได้นะครับ ซึ่งมีแถวที่ชัดเจนว่าจะทำแบบนี้แหละอะไรเงี้ยคือเห็นเห็นบางทีเราเห็นเขาทำโลกโลกโลกเนี่ยแต่คือเขาแน่นอนเขาจะทำเพื่อสิ่งนี้ นั่นแหละมันไม่ใช่แบบว่าทำสเปะสปะไป เสียทีเดียวนะครับก็ถามว่าการทำงานเต็มสิบผมให้สักสักสักแปดสักเจ็ดสักแปดนะครับเพราะว่ามันอาจจะตรงที่ว่าเออบางทีก็ทำอะไร เยอะมากจนเหนื่อยตัวเองบางทีก็ล้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช้พลังงานเยอะนะ อันนี้คือวิธีวิธีการทำงาน มันจะไปได้ได้เด่นในเรื่องไหนบ้างสำหรับการทำงานผมมองว่าถ้าเป็นการทำงานที่ไม่เคยทำมาก่อนผมว่าเขาทำได้หรือว่างานที่ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเอออันนี้ทำได้ดี นะครับซึ่งผมไม่สามารถฟิกได้หรอกว่ามันเป็นอาชีพอะไร อ่าอะไรก็ตามที่มันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าดีๆหรืออะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนอันนี้เขาก็ทำได้หรือ การใช้ทักษะ ในการ สื่อสาร รวดเร็วฉับไวหรือจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทางขนส่งอะไรพวกนี้ก็โอเคนะครับก็โอเค อืมแต่ข้อด้อยนิดนึงคืออาจจะแบบเป็นคนอีกนิดนึงเพิ่มเติมคือเขาเป็นคนที่ทำอะไรจริงจังอะ ทำอะไรจริงๆอะบางคนเห็นว่าสี่แปดเฮ้ยมันทำอันนี้คือการกระทำนะไม่ใช่วิธีการคิดหรือการพูดจาเลยนะ เวลาที่เขาลงมือทำอ่ะเขาดูจริงจังในสิ่งที่เขาจะทำ สมมุติว่าถ้าคุณคิดว่าเป็นการหลอกลวงสมมุตินะสมมุติเป็นเรื่องเรื่องร้ายๆนะเขาตั้งใจมาหลอกอ่ะ นึกออกใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นคุณโดนแน่ๆอะไรประมาณนี้คือถ้าพูดถึงตัวเขาเองงานที่เขาตั้งใจคือตั้งใจมาหลอกมันก็ประสบความสำเร็จไง นึกออกใช่ไหมเออมันจะเป็นแนวนั้นนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปเรื่องของบุคลิกภายนอกเขาดูเป็นคนที่คล่องตัว ฉับไวนะครับทำอะไรแบบ smart smart เหมือนออกสไตล์นักกีฬา นะครับแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งชอบเดินทางชอบที่จะหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองเสมอนะดูด้านหน้าก็โอเคนะครับบุคลิกก็ดึงดูดระดับหนึ่งนะก็ดึงดูดระดับหนึ่งเพราะว่ามีเลขแปดอยู่ไงก็มีพลังทางเพศพลัง การดึงดูดผู้คนอะไรพวกนี้มันก็มีอยู่นะครับมีความชัดเจนในตัวเองนะครับ บุคลิกดูโดดเด่นเพราะว่า เหมือนจะชอบแบบ ออกข้างหน้าเป็นผู้นำหน่อยๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำให้ดูแบบดูน่าเชื่อถืออยู่ไกลๆนะแต่บางคนพอเห็นเลขสี่แปดรู้จะรู้สึกว่าคนคนนี้มันพอเราเราเรียนรู้กันมาจาก จาก ที่เราผ่านมาหลายสิบปีว่าเออคำทำนายมันจะออกไปทางแบบโกหกกะล่อนตอแหลอะไรมันก็คิดไปเรื่องนั้นแต่บางทีเราลองเอาของพวกนี้มามองในเชิงบวกมันก็ได้แบบเหมือนมีความคล่องตัวมีทักษะมีไหวพริบอะไรพวกนี้อย่างเงี้ยก็ได้นะไม่ไม่ต้องไปมองในลบอย่างเดียวก็ได้นะครับอ่ะโอเคเรื่องต่อไปเรื่องของความรัก เขาเป็นคนที่รักใครและรักจะต้องให้ได้อะ มีความเป็นแบบนั้นอยู่สูงอยู่พอสมควรเพราะว่าหนึ่งแปดเองเขาเป็นคนที่อยากได้อะไรต้องได้ ไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหนก็ต้องยอมนะครับส่วนสี่แปดเนี่ยก็มีลูกเล่นแปลวๆมีทักษะในการเข้าถึงผู้คนที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาจะตั้งใจจะจีบใครผมว่าไม่น่าจะพลาดเขาน่าจะจีบติดนะครับแต่ถ้าเราต้องการจะจีบคนเลขเนี้ย เราต้องเหนือกว่าเขาหน่อย <laughs> ทักษะเราต้องเต็มที่หน่อยนะครับเพราะเขาก็เชิงเยอะเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้คือเรื่องของ ความรู้สึกในการที่จะแบบเข้าหากันนะครับ อ่าเรื่องบุคลิกก็โอเคนะครับเรื่องพลังทางเพศก็โอเคนะผมมองว่าเออมันจะมีเลขที่แบบปฏิสัมพันธ์กับคนได้ดี นะครับ อืมแต่ถ้ามองในมุมลบก็คือ เขาเป็นคนที่ ถ้าจะเรื่องความรักเขาพลิกได้ตลอดไงอยากจะแบบเออจะเปลี่ยนเป็นคนนั้นจะเปลี่ยนคนนี้คือมันแล้วแต่ใจเขาอะ แล้วแต่ใจเขาว่าเขาจะเอายังไงถ้าเขาชอบก็ดีแต่เขาแต่เราก็ต้องนึกในใจว่าสักวันเดี๋ยวมันก็ต้องเปลี่ยนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นคนดีโอเคเขารักคุณแน่แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีแน่นอน สุดทางนะครับคุณต้องอยู่กับเขาไปแบบ อื่นๆมึนๆว่าเอ้ยมันจะเอาไงแน่วะอะไรเงี้ยก็ก็แล้วแต่คนชอบนะอืมผมก็บอกเป็นกลางๆไว้ ว่าเออมันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคนดีมันก็ดีนะครับมันก็เอาใจใส่ดีแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีก็ ก็ก็ดูแบบ กระล่อนอย่างที่เขาว่าประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเคเรื่องสุดท้ายเรื่องของ การเงิน แน่นอนว่าเลขแปลกๆแบบนี้เลขเด่นเรื่องของการทำงานอาจจะมีทักษะไหวพริบอะไรพวกนี้แล้วมันมีเลขแปดด้วยหาเงินเก่งครับคนประเภทนี้จับแล้วต้องได้ จับแล้วต้องได้จับแล้วต้องมีจับแล้วมันต้องเป็นชิ้นเป็นอันหาเงินเก่งมากเต็มสิบให้สิบอะนะครับหาเงินเก่งมากแต่ <laughs> แน่นอนมันไม่ใช่เลขเก็บเงินครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เก่งเหมือนกันเป็นคนที่ใช้เงินค่อนข้างจะ อยากใช้ก็ใช้อะมือเติบนิดนึงนะครับ เป็นคนที่ ไม่ได้เก็บเงินแบบมัธยัสถ์อดออมอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าถ้าบอกว่าให้เขาไปตั้งใจเก็บเงินนะ ก็จะได้ระดับหนึ่งอ่าสมมุติว่า สมมุติว่าอ่าสิบบาทเก็บก็จะเก็บได้สักห้าบาทหกบาทอะไรเงี้ยคือก็ต้องมีใช้อยู่ดีนะครับคือถ้าพูดว่าตั้งตั้งใจจะเก็บนะ ก็แน่นอนแหละถ้าใครชอบสไตล์แบบจะต้องเก็บเงินต้องอะไรเนี่ยอันเนี้ยก็ไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าสไตล์แบบหาเงินเก่งๆเลยเออหาเงินได้หลายๆช่องทางอ่ะโอเคเลขนี้ก็ตอบตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่ม วันนี้นะครับ หนึ่งแปดสี่สี่แปดหนึ่งนะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์ได้เนาะว่าเออจะมองยังไงวิธีการมองเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็อาการผมอาจจะเซ็งๆนิดนึงนะวันนี้เพราะว่า <laughs> ย้ายค่ายแล้วมันย้ายไม่ได้ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มีพี่จิมนะ นะครับคุณภูริทัศน์ อ่าโอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะครับสำหรับทางช่อง YouTube ส่วน ทางชั้นเรียนก็พบกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ ใช่ไหมเออใช่ใช่วันนี้พฤหัสนึกว่าวันนี้วันศุกร์ <laughs> โอเคขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ